คำเตือนวัตถุมงคลเพจเรามีอานุภาพค่อนข้างสูงและรุนแรงเป็นอย่างมากลูกเพจและผู้ใช้ควรดูคลิปของเพจเราให้จบและอย่ากล้อเป็นอันขาดโดยพระเครื่องทุกรายการมีผู้ใช้จริงจึงได้นำมาแบ่งให้พวกลูกพี่ลูกเพจนำมาใช้กันหากใช้ดีอย่าลืมบอกต่อด้วยนะครับวิธีใช้ทุกอย่างควรทำตามแอดมินและผู้ที่ไม่ขี้โม้และไม่อวดรู้
ห้ามเลื่อนโดยเด็ดขาด หากคุณไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ วันนี้ทางเพจมีวัตถุมงคลสำหรับเพศหญิงและเพศชายมานำเสนอ มีแบ่งเพียงเก้าท่านเท่านั้น นั่นคือ ลูกอมพญาม้าเสพนาง ต้นตำรับครูบาวัง พร้อมกรอบและตะกรุดอุดมวลสารมหาเสน่ห์ ถือได้ว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางแห่งเมืองล้านนา เหมาะสำหรับเพศหญิงและเพศชายที่ต้องการเรื่องความรักและมหาเสน่ห์มัดใจผู้อื่น ทางเพจมีผลตอบรับมากกว่า ห้าร้อย ท่าน ก่อนหน้านี้ทางเพจได้มีการปล่อยล็อกเก็ตและสีผึ้งให้กับเพื่อนๆและลูกเพจได้บูชา ซึ่งผลตอบรับนั้นค่อนข้างดีมากเลยทีเดียว วันนี้เรามีของที่แรงกว่าเดิมยิ่งกว่าการบูชา สีผึ้งและตลับม้าเสพนาง นั่นคือ ลูกอมพญาม้าเสพนาง เสริมความแรงด้วยตะกรุดอุดผงมหาเสน่ห์และมวลสารอื่นๆอีกมากมาย มีจำกัดเพียงเก้าท่านเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะครับ ผู้ที่เหมาะแก่การใช้สำหรับเพศหญิง ต้องการหาแฟน อยากให้สามีกลับมาหาตนเอง โดนนอกใจ แฟนจะต้องกลับมา ใจเขานั้นต้องร้อนดังไฟ หากใครมีรูปร่างหน้าตาดี ก็จะง่ายขึ้นในการจีบคนที่เราแอบชอบ หากหน้าตาไม่ดี มีบทพิสูจน์จากลูกเพจแล้วว่า สามารถดึงเทวดาล่วงจากฟ้ามาได้ ผู้ที่เหมาะแก่การใช้สำหรับเพศชาย ต้องการหาแฟน ต้องการหาคู่นอนเฉยๆ แอบชอบสาวผ่านเฟซ ทักไปก็ไม่ยอมตอบสักที จีบคนที่แอบชอบง่ายยิ่งกว่าง่าย ใครที่ติดแล้วก็ต้องนึกถึงเราตลอดเวลา ตัวต้องร้อนดังไฟ ผู้ชายที่ชอบเที่ยวกลางคืนห้ามพลาด อยากดึงจิต อยากดึงใจ โดยการจัดสร้าง ลูกอมพญาม้าเสพนาง จะคล้ายๆกับตลับและม้า แต่มวลสารจะเข้มขลังกว่า และพุทธคุณจะแรงกว่า มวลสารได้แก่ผงว่านต่างๆ ที่ได้นำมาลงในลูกอมชุดนี้ได้แก่ ว่านขุนแผน ว่านสาวหลง ว่านนางล้อม ว่านมหาเสน่ห์จันทร์ ว่านไก่ฟ้าพญาลอ ว่านเขาหลง ว่านเสน่หา และมวลสารที่ขาดไม่ได้นั้นคือ หัวเชื้อของศาสตร์มัดใจเพศตรงข้าม หากใครสนใจอยากชมรูปทั้งด้านหน้าและหลังแบบเต็มๆ สามารถรับชมได้ที่ลิงก์เว็บไซต์ ทางทีมงานจะแปะให้ด้านบน เพราะเราไม่สามารถลงในเพจได้ทั้งหมด เพราะผิดกฎระเบียบ ส่วนเรื่องของราคานั้นปล่อยไม่แพงครับ เพียงชุดละ เก้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น จากราคาเดิม หนึ่งพันห้าร้อย บาท แถมเลี่ยมกรอบและลงยา และมีตะกรุดมหาเสน่ห์แถมอีกต่างหาก ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่าบูชาชุดหนึ่งเลยทีเดียว จำกัดจำนวนแค่เก้าท่านเท่านั้น
เพจของพี่บอยเมืองนนท์มีสองเพจนั่นคืออยากเรียกสาวต้องมีของดีกับศาสตร์มงคลเท่านั้นหากลูกเพจหรือลูกค้าเช่าที่อื่นมาพี่บอยไม่ขอรับรองผลลัพธ์ทุกกรณีเพราะตอนนี้เกิดปัญหากับลูกค้าบางท่านเช่าวัตถุมงคลไปแล้วไม่ได้ผลสรุปว่าเช่าจากที่อื่นมาเพราะเกิดความสับสนแบบนี้แหละครับสุภาษิตที่ว่าเณรส่องบาตรคนที่ทำตามชาวบ้านแต่ไม่มีความรู้ในการส่องแม่แม่แม่ เห็นของดีกำลังเป็นกระแสเอาเลยนะ <laughs> อยากมั่นใจต้องของพี่บอยเท่านั้น